ผู้ชายคนนี้เดินขึ้นเวที ทั้งที่ไม่รู้เลยว่า อีกไม่กี่นาที ชีวิตของเขาจะพังลงแบบไม่มีวันเหมือนเดิม เพราะนี่คือทอล์กโชว์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการเอาความลับของคนอื่นมาเป็นความบันเทิง วันที่ 6 มีนาคม ปี 1995 รายการ Jenny Jones Show กำลังอัดเทปตอนใหม่ที่แขกรับเชิญมีทั้งหมด 6 คน แต่ละคนมีคนแอบชอบที่จะถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรกต่อหน้าผู้ชมทั้งสตูดิโอ และคนที่ทุกสายตาต้องจับจ้อง คือโจนาธาน ชมิตส์อายุ 24 ปี เพราะมีใครบางคนแอบชอบเขามานาน แต่ไม่กล้าบอกตรงๆ พอรู้เรื่องนี้เข้า ในใจลึกๆของโจนาธาน เขาแอบหวังว่าคนคนนั้นจะเป็นแฟนเก่าที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย แต่สิ่งที่รออยู่กลับไม่ใช่อย่างที่คิด เพราะคนที่แอบชอบโจนาธานที่แท้แล้ว เป็นผู้ชายที่ชื่อว่าสกอต อามาดอร์ ทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก เขารู้ดีว่าโจนาธานเป็นชายแท้ที่ไม่มองเขาในสายตา มันเลยเป็นการเปิดเผยที่ไม่มีใครในสตูดิโอคาดคิดมาก่อน
หลังจากการอัดเทปจบลง โจนาธานต้องทนกับความอับอายกับสิ่งที่รายการมอบให้